ครับตัวนี้
ตัวที่สองนุ่มน้อยค่ะ เป็นลูกของเบิ่มพันล้าน อายุ10 เดือนครึ่งค่ะ 10 เดือน
นี่แหละ มันยังหู้เบิ้ง รอ ตัวนี้ยังไทยไว้แต่ขึ้นปกเลยครับรอครับตัวนี้รอเลยเรา
ลูกสาว4 เดือนกว่าค่ะนี่สูง120แล้วค่ะนี่
อุ้ยส่วนสูงดี
<laughs> มาดีค่ะ
เบิ้งขาสวัสดีครับน้องหน่อย
จ้า
วันนี้อยู่ที่คอกของน้องหน่อยครับอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ โดนได้คิวมาเถื่อครับ นัดกันมาไว้รอบที่แล้วว่าจะมาแล้วล่ะครับแต่ว่าพอดีมี FC พ่อแม่เพิ่นมาปิดหน้าคอกก่อนเนาะ
จ้า
นี่ครับวันนั้นเขายัง คอกน้องหน่อยยังมีควายมาเรื่อยๆครับมีมาเรื่อยๆเขามาเบิ้งได้ครับแม่นสิบ่ได้มาไทยก็มี ควายมาล้อพ่อแม่พี่น้องเขาอยู่คอกอยู่ครับเอามื้อนี้มากโตครับ
ไม่ได้มี3รายการค่ะ
3รายการครับมี
มีสาวน้อยตัวหนึ่งนุ่มน้อยตัวหนึ่งแล้วก็แม่ลูกคมหนึ่งค่ะ
แม่ลูกครับเราก็ราคาเกษตรกรครับราคาหนาเลี้ยงบอกเลยได้ว่าราคาหนาเลี้ยงครับ เอาตัวแรกแล้วอย่างไรครับ
ตัวแรกเป็นควายสาวน้อยปีครึ่งค่ะปี5 เดือน
17 เดือน
จากความสูง136
เป็นลูกของตัวใดครับเนี่ย
เป็นลูกของเป็นหลานของเก้าเจริญค่ะพ่อเพิ่นเป็นของลูกเก้าเจริญไหมค่ะ
พอเพิ่นเป็นเก่าเจริญ
แมนค่ะ
พอเพิ่นเป็นลูกของเก่าเจริญทับตัวมาเนาะตัวนี้
ทับโตมาค่ะ
นี่ครับเบื้องหน้าตาทางเขาครับ นี่ครับอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนขนยาวควายตัวนี้ แดงควายบ่ค่อยได้ออกคอกมาไหน <laughs> ขนยาวครับควายขี้ขานเบิ่ง <laughs> นี่ครับหน้าตาทางเขา งามครับสาวน้อย
กินดีหู้เชื่องค่ะเนี่ย
หู้ เบื้องด้านข้างครับลำเนื้อลำตัวผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์สาวน้อยไปพัฒนาครับเบิ้งครับความอ้างความลึก ของเพิ่น โอ้หางมันเกือบลากพื้นมา หางยาวครับ เบิ้ง อีกน้อยเดียวหอดพื้นเลย ถือว่าหางลามครับตัวนี้
ท่ายดีค่ะ
เบิ้งครับขนยาวมาคักเลยควายตัวนี้มันสิพัดขนบอก นี่ครับเป็นสาวน้อยอยู่ครับ เอา
สาวน้อยคนน้ำนมเพิ่นค่ะเนี่ย
นี่ครับ ขนบนทะเลโลน เอาครับยางเลยครับถือว่าลำเนื้อลำตัวบรรทัด หลังก็ดี หนังหนาโดกใหญ่ หลวมๆอยู่ครับนี่เบื้องหนังเพิ่นครับ โอ้เชื่องครับหน้าตาทั้งเขากระบาลเปิดกว้าง นี่ครับจับเลนได้บายได้ปันกล้วยประกวดหมดแล้วครับ แบงค์ก็ได้ครับ
เปิดไว้33,000ค่ะ
33,000ครับ 3,000นี่เอาไว้ถ้าต่อซะเลยครับ
ความสูง136ค่ะ
พอซื้อครับพอซื้อควายสาวหน่อยซ้ำนี่นะครับ เราเป็นควายที่หนังหลวมๆหนังหนาซ้ายไงล่ะครับนี่ แม่บอกแม่พันหายังซี่ล่ะครับราคาบ่แพงครับ เอาไปเลี้ยงอีกจักหน่อยก็ขึ้นนะครับ สาวน้อยอยู่ ผู้ใดหาไปเลี้ยงหูๆเคียงในน้ำตัวนี้เลยครับ
มาลูกไหม
นี่ครับให้เบิ้งมี3ตัว เบิ้งคักๆครับเบิ้ง ซูมให้เบิ้งครับ ขนยาวดี อย่างเงี้ย อ่างหนาเลือกยาว ลำเนื้อลำโต smooth ดีครับเป็นสี่เหลี่ยมเลย ถ่ายหางผู้ใดมักหางเงาตัวนี้เลยครับนี่ หางเงามันลากพื้นหมดละ เกือบหอดพื้นเลย ยืนดียืนสวยทรงดี
ถอยหลังลูก
จับเล่นบายเล่นได้ครับหูเชียงซื้อเด็กน้อย ซื้อให้แม่ยิงแม่ยาผู้เฒ่าผู้โถเลี้ยงครับแบบนี้เลยครับหู โอเคครับตัวต่อไปเลยครับ ครับตัวที่สองเฮารายละเอียดนะครับตัวนี้
ตัวที่สองนุ่มน้อยค่ะเป็นลูกของเบิ่มพันล้านอายุ10 เดือนครึ่งค่ะ10 เดือนกว่า
อู้ตัวใหญ่ รอ เบิ้งครับรอเลยหน้าตาเบิ้งกระบาลเปิดกว้าง ทรงเขาก็ดีมาดีเลยครับหน้าตา อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน
ความสูง132บวกลบค่ะ
ถือว่ามาดีมาดีเลยล่ะครับเบิ้งครับยืนดี ยืนดียืนสวยครับ นี่เอาเบิ้งด้านข้างครับบัดนี้ นี่ครับ
ไหนลูกไหม
ผู้ใดหาควายผูหน่อยไปเลี้ยงไว้ถ้าเป็นพอพันธุ์อนาคตพอพันธุ์เอาไว้ถ้าจับสัตว์ก็ได้ครับในคอกลำเนื้อลำโตอ่างลึก อ่างเลยครับนี่ครับเบิ้งความอ่างท้ายสวยลำเนื้อลำโตอ่างลึกเราบรรทัดหลังดี ลำเนื้อลำโตเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับเข่าข้อดีหน้าตาล่อเราเลย ยืนดีพร้อมกระดูกใหญ่10 เดือน10 เดือนจี
แมนค่ะ
ถือว่ามาดีมาดีมากๆครับ ผูน้อยตัวนี้อุ้ยพอซื้อ ฟังราคาเลยครับถ้าฟังราคาเลยแบงค์เท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้29,000ค่ะ
บ่ซื้อที่ซื้อไหนครับผมบอกเลยเอาไปต่อกับมีกำไรแน่นอน มีกำไรผมบอกเลยมีกำไรควายมาทรงนี่คือทรงดีผมไม่ฟังราคาก่อนเลยเพราะว่าทรงดีมากๆทรงดีหน้าตาทั้งเขาตัวนี้มีใบเกิดเนาะ
มีค่ะมี
นี่ครับใบเกิดอยู่นี่ครับวางอยู่นี่ละเอายางเลยครับ
นี่ค่ะนี่เอามานี่
มีอยู่โชว์เลยครับ เพราะว่าใบเกิดใบหยางเพิ่นก็เสียวไหมผมเบิ้งอยู่ครับนี่
นี่ค่ะ
ครับเอายางเลยครับ ตัวนี้ต้องจัดแล้วครับผู้ใดหาต้องจัดแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงเพื่อเอาไปต่อกับแนะนำเลยครับ พอซื้อมากๆครับ
ยกดีค่ะนี่หนังหนาไทย
หนังหนาซ่าใหญ่หลีครับเบิ้งท้ายก็เต็ม ขนาดควายน้อยอยู่เลยครับควายน้อยอยู่ เบิ้ง ท้ายกว้าง ท้ายนี่คือเต็มตั้งแต่ข้างบนเลยครับท้ายข้างบนก็เต็มลงมาช่วงเนื้อหมองขานี่ ก็เต็มครับถือว่าเต็มทั้งบนทั้งล่าง กระดูกใหญ่ ก้อยขานิ้วก้อยเพิ่งก็ยังจับสูงอยู่ครับคอขานี่ ตัวนี้ต้อง แนะนำเลยครับเจ้าเนื้อเจ้าหนังแน่นอนถ้าได้อายุเนาะ เอาอย่างเลยครับยืนดีดีเอาไปตั้งไว้ใส่ก็อยู่
ยกดีค่ะ
ยืดเงาๆให้เอานี่แหละครับหาควายผูหาเสียวไปเป็นพ่อพันธุ์หรือเอาไปเป็นจับสัตว์ เอาไปเลี้ยงไว้ทำผสมยุคคอกของก็ตามครับหาเชิมยืดยืดเงาๆของที่แหละมันยังหู้เบิ้ง รอ ตัวนี้ยังไทยไว้แต่ขึ้นปกเลยครับรอครับตัวนี้รอเลย นี่ครับ รอมากๆครับกับราคา 23,000
9,000ค่ะ
39,000ต่อให้เรียบร้อย
29,000ค่ะ
29,000ครับ โอ้ยพอซื้อครับพอซื้อมากๆรอเลยครับตัวนี้ เนี่ยน้ำครับบอกเลยรับประกันเลยครับว่า ตรงปกตัวจริงยิ่งสวยครับ หนาเอือกหมักเผาว่างเอือกหมักเผาช่วงไรหนานี่กว้าง ขาหนายืนตรงดีบ่แบะขาหลังก็ยืนดียืดดี หางยาวเลยคออัตลักษณ์ไว้ใช้ชัดเจนหน้าตาทั้งเขา พันธุกรรมดีเบิ่งครับรอเลย รอครับโอเคครับตัวต่อไปนะครับ โคมสุดท้ายแม่ลูกเขา รายละเอียดเลยครับ
แม่ลูกสาวค่ะลูกสาว4 เดือนลูกสร้างอุดรค่ะ
ลูกสร้างอุดรมีใบเกิดเนาะตัวนี้
มีใบเกิดค่ะ
ลูกสร้างอุดร4 เดือนสีออกดอกเล้า
ลูกสาว4 เดือนกว่าค่ะนี่สูง120แล้วค่ะนี่
อุ้ยส่วนสูงดี
มาดีค่ะ
เบิ้งขาเบิ้งครับเบิ้งขาเพราะว่าสร้างอุดรเพิ่นสูงอยู่แล้วครับ เบิ้งครับขา
แม่เพิ่นสูง145ค่ะผสมเพชรลำโขงไว้แล้ว10
คอขาเงา
กว่ามือค่ะ
แม่ก็โตดีผมบอกเลยว่าแม่โตดี เพิ่นเฮ็ดผสมมันได้สิบ่พีปานใดแต่ว่าเป็นควายบ่จอยเด้ครับ มันเป็นควายได้เรื่องโค้งสร้างเบิ้งทรงลูกโลดบัดนี้แข้งขาเงา นี่ครับแม่บอกแม่พันธุ์แบบนี้ครับทรงลูก สูงใหญ่แน่นอนครับ ส่วนสูงแม่เพิ่นก็มาดี
จ้าแม่สูง145
ถือว่ามาดีมากๆสายพัฒนาโค้งสร้างมาดีมากๆเราก็ได้ตัวอ้าง เอาไปรุ่นผ่านรอบ
จ้า
นี่ครับเบิ้งลูกโตดีเลย แม่สูงเราใส่พอสูงนี่ครับเบิ้งผู้เฒ่าเพิ่นว่าเบิ้งควายหน่อยมันสิสูงไปหนากับข้อขายาวๆก้อยจับสูงๆครับเพิ่นว่านะครับ นี่ครับ แบงค์เท่าไหร่ครับคมนี่
ผมนี่เปิดไว้69,000ค่ะ
โอ้ยพอซื้อแล้วครับ
<laughs>
ซื้อ2รุ่น3โลมันสูงขนาดนี้มั้งครับสูงใหญ่เดี๋ยวให้เบิ้งลูกอีกมันเหรียญขี้ตมนะครับ
ซื้อ 2 รุ่น3 ค่ะ
สีเพิ่นก็ออกดอกเล้าเพิ่นละ โอ้ยเงิน150,000เพิ่นได้3 โตคนดีครับ3โค้ม <laughs> มาต่อเอาแล้วโอ้ยอยากมีเงินได้ตากล้องนี่อยากมีหม่องไว้ขายงัวซะว่าครับ พอซื้อมากๆครับบอกเลยว่าพอซื้อมากๆบ่แม่นว่าควายราคาถูกจังสั่นจังซีครับช่วงนี้เขาก็ ช่วงว่างนึงอ่ะเพิ่นก็ได้มาถูกแล้วครับช่วงนี้เขาก็มา
นี่ค่ะใบเกิดกับใบผสม
เอามาแบ่งให้บ่แพงครับบอกเลยว่าบ่แพง
ใบเกิดกับใบผสมค่ะเนี่ย
บ่ เอากำไรหลายแบ่งให้พ่อแม่พี่น้องเขาไปเลี้ยงครับช่วงนี้ ใบเกิดใบผสมครบครับ นี่เล่นขี้ต้มแล้วนี่ ผู้น้อยก็รอสาวน้อยก็เป็นตะเลี้ยง แม่ลูกนี่หังเป็นตะซื้อครับ
<laughs> แม่ลูกเป็นตาเลี้ยงพัฒนาค่ะ
โอ้นี่ครับ ราคานี่ผมบอกว่ามีอีกแล้วผ่านจากช่วงเดือนนี้ไปนี่ผมว่าราคาควายก็ที่
ลูกอะ
หาซื้อยากแล้วครับ หาซื้อยากผู้ใดได้ไปบอกกำไรเลยครับแม่ลูกนี่ก็เอากำไรเลย
ลูกตัวดีค่ะลูก
ครับ พอเลี้ยงถูกโตครับ เบิ้ง เฮาเบิดเท่านี้แหละครับ บ่ชัดเจนยังไงกะ โทรเข้ามาสอบถามครับภาพนิ่มของไทยเก็บไว้ให้ทุกโตหรือว่าเบื้องหน้าคอกหน้าฟาร์มเลยครับ รับประกันว่าตรงปกทุกตัว ครับขอเบอร์โทรสถานที่ตั้งเขานะครับ
080-394-9335 ค่ะ
เบอร์นี้ก็ add ไลน์เนาะ
แม่นค่ะ
add ไลน์เป็นเบอร์ไลน์เลยนะครับ add ไลน์แล้วก็ Facebook ผมขึ้นให้อยาก ขอเบิ้งรูปอยากต่อรองอยากวิดีโอคอลยังไงหรืออยากเข้ามาเบิ้งหน้าคอกหน้าฟาร์มกับโทรเข้ามาติดต่อครับอยู่โตอำเภอซำสูงเลยครับ อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับคอก น้องหน่อยซำสูงครับ หรือว่าซื้อขายกันมาโดนครับบ่มีปัญหาครับ โทรเข้ามาพูดคุยต่อรองได้ครับ รับรองว่าตรงปกทุกตัวครับ ส่วนสูงบ่ชัดเจนใดอยากให้ดึงตลับเมตรให้เบิ้งวิดีโอคอลมาก็ดึงให้ได้ครับบ่ยากเลยครับขอให้โทรเข้ามาแล้วกันครับพูดคุยกันดึงให้เบิ้งแน่จังสั้นจังซี่ควายยืนบ่ได้จังหวะได้คือเก่าครับ จัดการให้ได้เบิดครับคอครับมาพูดคุยกันครับนี่ เบิ้งให้เบิ้งครบๆครับ นี่ครับ เป็นขี้ต้มละ โอเคครับวันนี้ก็ฝากพ่อพี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับขอบคุณน้องหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ